ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่07ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่20ตุลาคม68ลาวพัฒนาออก367 480ครับเลขล่างก็ออก74เนาะพี่น้องเนาะ เสียดายของปู07พี่น้องเอ้ย จับคู่หลุดนะครับ นี่นะครับ วันจันทร์ที่20ตุลาคม2568ลาวพัฒนาปู่07บนล่างวิ่งรูด8กับ9เน้นที่8พี่น้อง81 18 28 38เนาะพี่น้อง ออก80ถือว่าเลขวิ่ง แม่นเนาะพี่น้องเนาะจับผู้เน้นให้ถือตัว แต่ว่าจับคู่หลุดนะครับ17 27 37ออก74ฮะมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่อย กับลาวพัฒนาปู่07เนาะพี่น้องเนาะ
กินโลดเอาให้เฮ็ดโลด
ครับ บนล่างวิ่งลูด ครับ7กับ8นะครับ ครับ7กับ8เน้นที่7นะครับ ครับส่วนปูจับคู่นะพี่น้อง27 28 26นะครับ37 38 36นะครับ47 48 46นะครับ ครับปูเน้นที่7เนาะพี่น้องเนาะ 47มาอีกแล้วพี่น้อง เอาหลัก8มาเก่าน้ำเด้อพี่น้องเด้อ28 38 48เนาะพี่น้อง ครับ เอาพอเตรียมคออวยพรคอยเข่าคอยปังนะพี่น้องเนาะงวดนี้ ครับจะได้สุกๆมันๆกันนะครับ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่22ตุลาคม2568ลาวพัฒนาปู่07บนล่างวิ่งลูด7กับ8เน้นที่7ครับ27 28 26 37 38 36 47 48 46เนาะพี่น้องเนาะ มักสอบตัวใดกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก่อนพี่น้องปูมันส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนา22ตุลาคม68 7กับ8เน้นที่7ครับ27 28 26 37 38 36 47 48 46เนาะพี่น้องปู่07นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิงไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม